สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะว่าจะมีลัคนาราศีใดบ้างในวันที่1การเงินปังโชคลาภเนืองนองนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะในวันที่18กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะเวลาประมาณ1ทุ่มตรงค่ะจิราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะดูดวงฟรีให้กับท่านผู้ชมแต่สงวนสิทธิ์ท่านละ1คำถามเท่านั้นเองนะคะแต่ในตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมจะต้องทราบนะคะว่าท่านผู้ชมอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรค่ะแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ทราบนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็สามารถนะคะส่งข้อมูลในเรื่องของวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศที่เกิดและเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะทั้งหมด4ข้อนี้นะคะถึงจะผูกดวงวางลัคนาได้ค่ะ ทุกๆวันที่1และวันที่16ของเดือนนะคะจิราก็จะทำคลิปนะคะบอกให้ท่านผู้ชมทราบว่าจะมีลัคนาราศีใดบ้างนะคะที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภได้การเงินแบบฟลุกๆนะคะ ในวันที่1ตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 นี้มีทั้งหมดนะคะ8ลัคนาราศีค่ะที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภทางด้านการเงินอย่างไม่คาดคิดนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในการพยากรณ์ในแต่ละคลิปนั้นนะคะเป็นการนำเอาลัคนาแต่ละลัคนามาพยากรณ์กับดวงดาวต่างๆนะคะดวงดาวอีก10ดวงของท่านผู้ชมจิราไม่ได้เอามาพยากรณ์เลยนะคะดังนั้นจะเป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆค่ะไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งท่านผู้ชมนะคะจะต้องฟังอย่างมีสติและก็มีวิจารณญาณด้วยนะคะการที่คนเรานะคะจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภทางด้านการเงินแบบมหาศาลหรือได้แบบง่ายๆอย่างนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่ามีบุญวาสนาหรือมีเกณฑ์ในเรื่องนี้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าไม่มีนะคะก็ไม่ควรที่จะมาเล่นนะคะเพราะว่าการลงทุนใดๆก็ตามย่อมมีความเสี่ยงนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะดวงดาวต่างๆนะคะมีเกณฑ์การโคจรวิปริตหลายๆดวงไม่ว่าจะเป็นการลงทุนระยะสั้นๆไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายใดๆก็ตามท่านผู้ชมจะต้องมีความระมัดระวังนะคะเงินคือของท่านค่ะท่านจะดูแลการเงินของท่านอย่างไรนะคะอยู่ที่ตัวท่านเองนะคะลัคนาราศีแรกนะคะที่มีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีในช่วงระยะเวลานี้ก็คือลัคนาราศีพฤษภค่ะเราก็มาดูกันนะคะว่าดาวดวงใดหรือตรงจุดไหนบ้างที่บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภในวันที่1ตุลาคมนั้นนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็มาดูค่ะ ดาวที่เกี่ยวกับการเงินนะคะก็คือดาวพระพุธดวงนี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ดาวดวงนี้นะคะได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะแล้วก็อยู่ในภพเรือนที่ดีไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะได้ตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นการเงินของท่านนะคะจะได้จากความเหน็ดเหนื่อยด้วยนะคะอาจจะได้จากงานประจำของท่านนะคะหรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะได้เงินแบบพระราชาก็หมายถึงว่า คือไม่ต้องเหนื่อยก็ได้เงินมานั่นเองค่ะเราก็จะไปดูจุดต่อไปนะคะว่าอะไรที่ส่งเสริมว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้จะโชคดีนะคะ เราก็มาดูดาวอันดับต่อไปนะคะก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะซึ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภก็หมายถึงโชคลาภอยู่แล้วนะคะแล้วดาวดวงนี้เขาโคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65นี้แล้วนะคะแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปประมาณ1ปีค่ะแสดงว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีมักจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแต่จะได้โชคได้ลาภจากอะไรจีราก็จะบอกในลักษณะกว้างๆให้ฟังก่อนนะคะเพราะดาวพระพฤหัสดวงนี้มีความหมายก็คือภพมรณะด้วยบางท่านก็อาจจะได้เงินจาก การเจ็บไข้ได้ป่วยได้เงินประกันได้เกี่ยวกับมรดกหรือบางท่านก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยความเป็นความตายการรักษาพยาบาลอะไรอย่างนี้นะคะในสิ่งที่จิรากล่าวมานะคะหรืออาชีพที่บอกมานั้นส่งเสริมให้ท่านนะคะมีเกณฑ์การเงินที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอได้อย่างง่ายๆแล้วก็ได้เข้ามาแบบกำไรนั่นเองนะคะแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวดวงนี้ค่ะก็มีเกณฑ์การโคจรวิปริตเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็จะต้องมีสตินะคะเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงจุดนี้นะคะจะมีความหมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเลยทีเดียวค่ะในตรงจุดนี้นะคะภพปุตตะค่ะในช่วงระยะเวลานี้ในภพปุตตะนะคะก็มีดาวซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านเองค่ะโคจรนะคะมาอยู่ในตรงจุดนี้และก็จะมีดาวพระอาทิตย์มาอยู่ด้วยและดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะเมื่ออยู่ร่วมราศีกับดาวพระศุกร์ค่ะเป็นดาวคู่สมพลกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้ยังบ่งบอกว่าท่านมีเกณฑ์นะคะจะได้โชคลาภทางด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงของวันที่1ตุลาคมปี65นี้นะคะมีเกณฑ์จะได้เงินแบบฟลุกๆมีเกณฑ์จะได้เงินจาก การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการพยากรณ์แบบกว้างๆค่ะไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณในตรงจุดนี้ให้มากๆด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีและก็มีชีวิตที่มีความสุขมากๆในวันนี้ด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะก็คือลัคนาราศีกรกฎค่ะก็เป็นหนึ่งในจำนวน8ลัคนาราศีนะคะที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภทางด้านการเงินแบบฟลุกๆนะคะจะเห็นได้ว่านะคะ ดาวการเงินในช่วงระยะเวลานี้โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะไม่ได้เสียหายอะไรการเงินนะคะดีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะคะเราก็มาดูนะคะในภพของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในตรงจุดนี้นะคะจะมีดาวพระอังคารค่ะเป็นดาวประจำเรือนนะคะและดาวพระอังคารในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภก็แสดงว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายจะนำมาซึ่งการเงินที่ท่านได้แบบไม่คาดคิดหรือได้การเงินเข้ามาแบบที่ท่านไม่ต้องเหนื่อยนั่นเองแต่อย่าลืมนะคะดาวปุตตะหรือดาวเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นโคจรไปได้ตำแหน่งประและตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อท่านได้เข้ามาแล้วนะคะ การเงินก็จะต้องมีเกณฑ์ออกไปเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อออกไปแล้วก็จะมีเข้ามาอีกเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะบริหารการเงินให้ดีๆด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเห็นได้ว่านะคะมีดวงดาวหลายๆดวงนะคะโคจรวิปริตถอยหลังจะทำการใดๆจะลงทุนสิ่งใดนะคะก็ขอให้มีความระมัดระวังและรอบคอบให้มากๆด้วยนะคะและคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะตรงจุดนี้ท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณด้วยนะคะการที่คนเรานะคะจะมีเกณฑ์การถูกหวยถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่นั้นนะคะอยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านต้องมีในเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีและก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ผาสุกนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะก็คือลัคนาราศีสิงห์ค่ะก็เป็นหนึ่งในจำนวน8ลัคนาราศีนะคะที่ในวันที่1ตุลาคมปีพุทธศักราช2565มีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวด้วยนะคะในอันดับแรกเลยนะคะเราก็มาดูที่การเงินของท่านค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในภพการเงินนั้นมีดาวตัวตนของท่านแล้วก็มีดาวการงานเข้าไปอยู่ด้วยก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินนะคะอาจจะได้จากการงานด้วยนะคะแต่เราก็จะมาดูนะคะว่าดาวการเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรไปทับที่ลัคนาของท่านช่วงนี้หายใจเข้าออกเป็นเงินเป็นทองนะคะดาวดวงนี้นะคะได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆแต่ในช่วงระยะเวลานี้เขาก็โคจรเดินเร็วมากๆนะคะเดินเร็วเดินถอยหลังอะไรทำนองนี้ค่ะเพราะฉะนั้นความคาดหวังในเรื่องของการเงินก็ขอให้เผื่อๆใจบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะคะ นอกจากดาวพระพุธดวงนี้นะคะจะมีความหมายเรื่องการเงินแล้วนะคะเขายังมีความหมายในเรื่องของภพโชคลาภของท่านเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จำไว้เลยนะคะว่าปากของท่านจะนำมาซึ่งโชคลาภปากของท่านจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆให้กับท่านหรือการเงินนั้นนะคะอยู่ที่คำพูดของท่านทั้งนั้นเลยนะคะถ้าเราพูดดีนะคะเราก็จะได้ในสิ่งที่เราหวังแต่ถ้าเราพูดไม่ดีนะคะก็ไม่แน่นะคะก็อาจจะสูญเสียในสิ่งที่เราหวังเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะในเมื่อดาวพระพุธก็หมายถึงโชคลาภด้วยท่านก็มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะในเมื่อการเงินก็ดีโชคลาภก็เนืองนองเราก็มาดูค่ะในภพเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายมีดีหรือเปล่านะคะในตรงจุดนี้ค่ะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำเรือนในวันนี้นะคะเขาก็โคจรนะคะไปอยู่ในภพมรณะและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายท่านผู้ชมจะต้องเลือกด้วยนะคะอาจจะไปซื้อต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือท่านจะอาจจะซื้อในงานศพอย่างนี้ก็ได้หรือท่านอาจจะซื้อสลากที่เขานะคะไม่ต้องการแล้วเขาซื้อไปแล้วแล้วเขา บอกว่าเขาไม่มีเงินจะจ่ายตรงนี้ท่านก็เอาต่อจากตรงนั้นก็เป็นไปได้นะคะในตรงจุดนี้ก็อาจจะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับท่านนะคะอย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติจะต้องมีวิจารณญาณพิจารณาให้ดีๆด้วยนะคะการที่คนเรานะคะจะมีเกณฑ์ถูกหวยถูกเบอร์หรือมีโชคในด้านการเงินแบบฟลุกๆเช่นนี้นะคะในพื้นดวงเดิมจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีโอกาสดีๆที่จะทำให้ท่านนะคะมีเงินทองไหลมาเทมาทุกๆท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะก็คือลัคนาราศีกันนะคะก็เป็นหนึ่งในจำนวน8ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะโชคดีในวันที่1ตุลาคมปี65นี้นะคะเราก็มาดูในเรื่องการเงินของท่านนะคะดาวการเงินในช่วงนี้ก็โคจรมาทับที่ลัคนาของท่านแต่เขาได้ตำแหน่งนิจนะคะและเกี่ยวกับโชคลาภของท่านก็โคจรไปได้ตำแหน่งนิจอีกเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้นะคะถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งนิจก็ยังนำมาซึ่งโชคลาภให้กับท่านเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะเรามาดูในภพเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นนะคะก็ในจุดนี้จะมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำเรือนค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยค่อนข้างที่จะเครียดนะคะเกี่ยวกับบุตรบริวารพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามดาวพระเสาร์ก็ยังได้ตำแหน่งที่เด่นดีแล้วก็มีดาวพระเกตมาเสริมในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีดวงดาวหลายๆดวงค่ะโคจรถอยหลังนะคะวิปริตเพราะฉะนั้นการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยงค่ะการซื้อหวยซื้อเบอร์ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะคะท่านมีเกณฑ์นะคะจะถูกหวยถูกเบอร์แต่ในตรงจุดนี้ที่มองเห็นแล้วนะคะได้ไม่มากเท่าไรนักนะคะก็ยังมีคำว่าโชคลาภที่เข้ามาอยู่ในดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลานี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกันมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งเลยนะคะดังนั้นค่ะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการเงินของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะและจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านเลยนะคะขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาจะคิดการสิ่งใดนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องเลยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะที่เป็นหนึ่งในจำนวน8ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้โชคลาภทางด้านการเงินในวันที่1ตุลาคมปี65นี้ก็คือลัคนาราศีพิจิกค่ะจะเห็นได้ว่าในวันนี้นะคะมีดาวพระจันทร์มาทับที่ลัคนาของท่านดาวพระจันทร์มาทับลัคนะคะก็มักจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเสมอๆค่ะอย่างน้อยๆนะคะก็ได้ของถูกใจหรืออาจจะได้อาหารการกินที่อร่อยๆก็เป็นไปได้นะคะ เราก็มาดูนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นก็คือในภพปุตตะนี้มีดาวการเงินนะคะ โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะ ดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็อยู่ตรงจุดนี้ประมาณ1ปีค่ะ เพราะฉะนั้นการเงินของท่านก็อาจจะได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือการลงทุนระยะสั้นๆนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ดาวดวงนี้ก็มีเกณฑ์การโคจรวิปริตด้วยนะคะ ในจุดอันดับต่อไปที่เราจะนำมาพิจารณาก็คือจุดที่เป็นโชคลาภของท่านค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะมีดวงดาวโคจรอยู่ในตรงจุดนี้ถึง2ดวงนะคะ แต่ดาวคู่นี้นะคะไม่ได้ทำลายล้างเกี่ยวกับภพเรือนที่เข้าไปอยู่เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าดาวเกี่ยวกับภพโชคลาภของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีและได้ตำแหน่งที่เด่นดีด้วยนะคะ ดังนั้นในเรื่องของโชคลาภก็เนืองนองนะคะ การเงินก็ดีและเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็เอื้ออำนวยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภทางด้านการเงินนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังนะคะ หลายๆ ดวงเงินอยู่ที่ท่านค่ะ ท่านจะบริหารอย่างไรท่านจะต้องมีสติ และก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะเพราะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ขอให้มีความสุขทุกๆท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปก็คือลัคนาราศีธนูค่ะ ก็เป็นหนึ่งในจำนวน8ลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์จะโชคดีในวันนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จิราก็จะชี้ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็น แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีสติ และก็มีวิจารณญาณด้วยนะคะ เรามาดูนะคะ ในจุดแรกเลยก็คือภพโชคลาภของท่านก็จะมีดาวพระศุกร์นะคะ เป็นดาวประจำเรือนค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้เขาก็โคจรไปอยู่ในภพที่ดีนะคะ และก็อยู่ร่วมกับดวงดาวที่มาจากภพเรือนที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขามีตำแหน่งนิดนั่นเองค่ะ เราก็มาดูนะคะในภพเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านก็คือในตรงจุดนี้นะคะ มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำเรือน ก็โคจรไปอยู่ในเรือนอริค่ะ แต่ได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นเดียวกัน แต่ก็มีตำแหน่งประเข้ามาร่วมด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่า ในภพเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นนะคะ ก็จะมีดาว พระราหูนะคะ เข้ามาอยู่และได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่าน เกี่ยวกับโชคลาภของท่าน และการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวดวงนี้ก็มีเกณฑ์การโคจรวิปริต มองดูแล้วนะคะ ถึงแม้ท่านจะได้ก็อาจจะได้ไม่เยอะนะคะ ได้ไม่มากในตรงจุดนี้ค่ะ เพราะโชคลาภตรงจุดนี้ไปได้ตำแหน่งที่ไม่เด่นดี หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจิรายกตัวอย่างนะคะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ถูกหวยถูกเบอร์ร่ำรวยเป็น เศรษฐีแต่ก็อาจจะมีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุ หรือมีเกณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพที่ไม่ดีก็เป็นไปได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีธนู มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ และดวงดาวหลาย ๆ ดวงนะคะ มีเกณฑ์การโคจรถอยหลัง ท่านผู้ชมจะต้องมีสติจะต้องมีวิจารณญาณนะคะ เงินอยู่ในมือของท่านท่านจะบริหารการเงินอย่างไรนะคะ ต้องระมัดระวังให้มาก ๆด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ ในวันนี้ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีการงานมั่นคง และก็มีความสุขทุกๆท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะ ก็คือลัคนาราศีมังกรนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องการเงินในวันนี้นะคะ แต่เราจะต้องมาดูในรายละเอียดนะคะ อาจจะมีอะไรติดๆขัดๆพอสมควรนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาดูที่ภพการเงินของท่านนะคะ ในตรงจุดนี้จะมีดาวพระราหูดวงนี้เป็นดาวประจำเรือนค่ะเขาก็โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆเลยนะคะ และดาวดวงนี้นะคะก็จะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ1ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีครึ่งนั้นการเงินของท่านส่วนมากนะคะ จะเป็นไปในทางที่ดี แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีดวงดาวหลายๆดวงนะคะ ที่มีโคจรตรงนี้ด้วยก็อาจจะส่งผล อาจจะมีจุดเสียบ้างอะไรบ้างทำนองนี้นะคะ แต่โดยส่วนรวมแล้วจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะเมื่อการเงินนะคะ โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีเราก็มาดูในภพเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรนะคะ ไปได้ตำแหน่งนิดและก็อยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ และเราก็มาดูอีกจุดจุดหนึ่งนะคะ ก็คือตรงจุดนี้ค่ะซึ่งมีความหมายนะคะ เป็นภพโชคลาภของท่านก็คือดาวพระอังคารนะคะ ก็คือดวงนี้แสดงว่าโชคลาภของท่านนั้นได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย แต่อย่าลืมนะคะ ได้เข้ามาแล้วก็จะต้องมีเกณฑ์การใช้จ่ายออกไปเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังหลายๆดวงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนใด ๆ ก็ตาม ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ พยายามระมัดระวังและก็รอบคอบในเรื่องนี้ให้มากๆนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมังกรค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะ เงินเป็นของท่านค่ะ ท่านจะรักษาให้เขาอยู่รอดปลอดภัยหรือจะให้เขานะคะสูญเสียไปก็อยู่ที่ตัวของท่านเองนะคะ แต่จิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะ ในวันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีการงานมั่นคง และก็มีชีวิตที่ผาสุกทุกๆท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะ ที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในวันนี้ก็คือลัคนาราศีกุมค่ะ ก็เป็นหนึ่งในจำนวน8ลัคนาราศีนะคะ เราก็มาดูนะคะที่จุดแรกเลยก็คือภพการเงินของท่านนั้นมีดาวพระพฤหัสค่ะ โคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นต้นมาแล้วนะคะ แล้วดาวดวงนี้ก็จะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ 1 ปีค่ะ และ ดาวดวงนี้ไม่ได้หมายถึงการเงินอย่างเดียวนะคะ ยังมีความหมายเรื่องโชคลาภของท่านด้วย แต่อย่าลืมค่ะ ช่วงระยะเวลานี้ดาวดวงนี้ก็มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินและโชคลาภของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะทำให้ท่านนะคะ เกิดความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ ในอันดับต่อไปเราก็มาดูนะคะ ในภพเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นนะคะ ก็จะในตรงจุดนี้ค่ะ จะมีดาวพระพุธดวงนี้นะคะ เป็นดาวประจำเรือน เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ดาวที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนี้นะคะ ก็มีการโคจรถอยหลังผิดปกติเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในช่วงระยะเวลานี้ดวงดาวนะคะ มองดูแล้วนะคะ ได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆ แต่ดาวแต่ละดวงมีเกณฑ์การโคจรวิปริตก็ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนระยะสั้นๆ หรือจะเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนี้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เงินก็คือของท่านนะคะ ท่านจะบริหารการเงินอย่างไรให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ และในตรงจุดนี้จิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะ ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน และทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ การพยากรณ์ทั้งหมด 8 ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะร่ำรวยในวันที่ 1 ตุลาคมปี 65 นี้นะคะ ก็ได้ทำการพยากรณ์จบลงไปแล้วนะคะ จิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านจะมีการเงินที่ดี มีการงานที่มั่นคง และมีชีวิตที่ผาสุกทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ